สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดภาษาไทยที่เราทำไปครั้งที่แล้วก่อนนะคะ คือในหน้าที่หนึ่งร้อยหนึ่งก่อนนะคะ อ่ะนักเรียนดูข้อที่สอง อันนี้คุณครูเขียนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะข้อที่สอง คำนี้นะคะ อ่านว่าคฤหาสน์นะคะ หมายถึง เรือนขนาดใหญ่และสง่าผ่าเผยนะคะ เมื่อนักเรียน อ่านแล้วดูคลิปแล้วนักเรียนตรวจทานในแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ว่านักเรียนทำถูกต้องหรือเปล่านะคะ ข้อที่สาม คำที่แปลว่าน้ำทิพย์เราจะเติมได้เป็นคำว่าอมฤตนะคะ อ่ะทีนี้เราไปดูข้อที่สี่ ข้อที่สี่ ชื่อวันที่ห้าของสัปดาห์ ที่เริ่มนับจากวันอาทิตย์เรานับไปเลยนะคะ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ พอวันที่ห้าก็จะได้ตรงกับวัน พฤหัสบดีนะคะ เราก็เขียนคำอ่านเป็นคำว่าพฤหัสบดี แต่คำนี้เราจะอ่านออกเสียงได้สองแบบ จะอ่านเป็นคำว่าพฤหัสบดีก็ได้ หรืออ่านเป็นคำว่า พฤหัสบดีก็ได้นะคะ แต่ส่วนมากเราจะอ่านเป็นคำว่าพฤหัสบดีนะคะอ่ะเมื่อนักเรียนตรวจทานเสร็จแล้วเราทำถูกต้องนะคะ เราไปดูหน้าที่หนึ่งร้อยสองกันนะคะ ซึ่งในหน้าที่หนึ่งร้อยสองเนี่ย ข้อที่ห้าคุณครูก็เฉลยให้นักเรียนไปแล้วถูกต้องไหมคะ ข้อที่ห้าคุณครูก็เฉลยไปแล้วเนาะ ทีนี้เราไปดูนะคะ ข้อที่ห้าเขาบอกว่า ความตายชื่อดาวเคราะห์ดวงที่เจ็ดในระบบสุริยะก็คืออะไรคะ มฤตยูนั่นเองนะคะ ข้อที่สามใหญ่คัดลายมือคุณครูบอกไปแล้วเนาะ อันนี้นักเรียนก็คัดให้ถูกต้องนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วเราไปดูงานที่คุณครูมอบหมายให้หนูทำในวันนี้ก็คือ ให้เราเปิดหนังสือเรียนแบบฝึกหัดนะคะ เปิดหนังสือเรียนแบบฝึกหัดไปในหน้าที่หนึ่งร้อยสามค่ะ เปิดแบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่งร้อยสามนะคะ เมื่อนักเรียนเปิดหนังสือเรียนแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว เราจะเจองานในลักษณะของแบบนี้นะคะ คือ ให้เราสรุปท้ายบทนั่นเองนะคะ สรุปความรู้ที่เราเรียนมาทั้งหมดนะคะอ่ะเช่น บอกว่าการฝึกอ่านและเขียนสะกดคำที่ใช้ทอมณโฑตัวรึแล้วก็ตัวรือทำให้ฉันสรุปความรู้ได้ว่า อ่ะทีนี้เรามาดูอันดับแรก ทอมณโฑเนี่ย ทำไมคะเราเรียนไปแล้วสามารถอ่านออกเสียงได้กี่แบบคะ อ่าอ่านออกเสียงได้สองแบบนักเรียนเขียนเลขไทยนะคะ อ่านออกเสียงได้สองแบบเสียงแรกเป็นเสียงอะไรคะ ทอทหาร เสียงที่สองเป็นเสียงพยัญชนะตัวอะไรคะ ดอเด็กนะคะ ต่อมา ต่อมานะคะ คำนี้ อ่านออกเสียงได้กี่แบบ สามแบบ อ่านออกเสียงได้สามแบบจะเป็นเสียงอะไรคะ หรือ ริ แล้วก็คำว่า เรอนะคะ ได้เป็นสามเสียงนะคะ ต่อมาสุดท้าย อันนี้อ่านออกเสียงได้เสียงเดียวคือเสียง รือนะคะ อ่ะ เมื่อนักเรียนทำสรุปตามคุณครูเสร็จแล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ทำไมคะ ท้ายบทก็คือข้อกานะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องแล้วระบาย วงกลมตัวเลือกในช่องว่างให้เต็มวงก็คือตัวเลือกคำตอบอยู่ตรงฝั่งทางขวามือของนักเรียนนะคะ จะมีให้เราทั้งหมด สิบ ข้อ จะอยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสาม สองข้อ แล้วก็อยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่ ทั้งหมดอีก สิบ ข้อใช่ไหมคะ เวลานักเรียนทำงานเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ ถ่ายส่งในกลุ่มภาษาไทยก็ถ่ายในหน้าที่ หนึ่งร้อยสาม แล้วก็หน้าที่ หนึ่งร้อยสี่ นะคะ ถ่ายงานส่งคุณครูให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนส่งให้นักเรียนตรวจทานให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ถ้างั้นวันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ